ไทยเคยช่วยเขมรยังไง ในวันที่พวกเขาแทบไม่มีอะไรเหลือเลย และทำไมเรื่องนี้จึงสำคัญกับเราทุกคนในวันนี้
วันที่เขมรหนีตาย ไทยเปิดประตูต้อนรับก่อนใคร ท่ามกลางควันไฟและเสียงปืนในเขตแดนตะวันออกของกัมพูชา ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบแปด คือปีที่ทั้งประเทศแทบล่มสลาย ครอบครัวจำนวนมากสูญเสียสมาชิก แผ่นดินที่เคยปลูกข้าวปลูกผักกลายเป็นดินแดนสังหาร คนเขมรจำนวนมหาศาลหนีตายจากเขมรแดงที่อำมหิตกว่าศัตรูใดๆในประวัติศาสตร์ของตนเอง ไม่ใช่แค่ฆ่าศัตรูทางการเมือง แต่ฆ่าแม้แต่ญาติพี่น้องของตนเอง แผ่นดินไทยคือความหวังสุดท้าย ณ ชายแดนเขตอรัญญประเทศ สระแก้ว และจังหวัดใกล้เคียง ชาวกัมพูชาหลายหมื่นหลายแสนคน เดินเท้าเปล่า ฝ่าทุ่งสังหาร หอบลูกหลานที่ยังมีชีวิตอยู่บนหลัง สวมเสื้อผ้าขาดวิ่น ไม่มีน้ำ ไม่มีอาหาร ไม่มีแม้แต่แผนที่ใดๆ แต่มีเป้าหมายเดียวในใจคือ หนีให้ถึงประเทศไทย และประเทศไทยในวันที่โลกยังเงียบ ยังไม่ได้มีคำว่า ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ยังไม่มีคำว่าองค์กรช่วยเหลือผู้ลี้ภัย เราคนไทยได้ตัดสินใจเปิดชายแดน ไม่ใช่เพราะเราร่ำรวย ไม่ใช่เพราะเราพร้อมจะรับภาระหนัก ไม่ใช่เพราะเราอยากได้ผลประโยชน์ใดๆ แต่เพราะเราเป็นเพื่อนบ้าน และเพราะมนุษย์ไม่ควรทอดทิ้งกันในยามวิกฤต